สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม ตามแต่เช้าเนาะครับ ลงมาทำคลิปแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นเซียนสารคามเนาะครับ แต่ว่าก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ตามกับเพิ่นเนาะครับ แต่ก็หลายเซียนสารคามเนาะครับผม เดี๋ยวในคลิปอูนำชัยจะถามตั้งชื่อฉายาเพิ่นใหม่นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันซ้ำกันเนาะครับกับ เซียนสารคามหลายๆเนาะครับผม เดี๋ยวอูนำชัยจะถามให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังก็ ขอบพระคุณเซียนสารคามนะครับที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำชัยเนาะครับผมครับเป็นครั้งแรกเนาะครับที่ได้ตามพ่อเพิ่นครับผม ครับ สู้ๆกันไปงวดต่องวดเด้อครับนี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับผมที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ บอกสอนอธิบายอูนำชัยเข้าใจเนาะครับอูนำชัยก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับผมอูนำชัยก็ขอบคุณ ทั้ง ทุกท่านเด้อครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจบอกสอนอูนำชัยเนาะครับอูนำชัยจะสู้ๆขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับผมครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับผมดวงดีที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอูนำชัยเนาะครับนี่แหละครับ ตามต่องวดครับผมแนวทางตัวเลขเนาะครับมีเขาไม่รุดได้เนาะครับผม มื้อนี้ก็ หลากหลายเซียนเข้ามาเนาะครับจะเป็นเลขเว้าเลขคำนวณหลายอย่างครับผมเดี๋ยวอูนำชัยคัดสรรมาให้ดีๆเด้อครับผมก็ติดตามอูนำชัยเอาไว้ในเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อู ทำคลิปแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกคนเนาะครับผมได้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ เอาพอเพิ่นก็สิรอนะครับผมเพิ่งกินข้าวแล้วเนาะครับเซียนสารคามครับ อูนำชัยจะโทรไปตาม ไปรับชมรับฟัง นำกันได้เลยครับ พอครับอูนำชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผม
อัน
ครับผม
พ่อเซียนสารคามดีเนาะครับ
ครับผม
อันสารคามมันซ้ำกันหลายแล้วครับพ่ออยู่อำเภอใดครับ
อำเภอ บอระบือครับ
บ่ อำเภอหยังกับ
อยู่บอระบือครับ
บอระบือครับผม
ครับผม
เอาเป็นเซียนบอระบือเนาะครับผม
ครับ ครับผม
นี่แหละครับ บอระบือครับผมนี่
ครับผม เดี๋ยวจะไปตรงกับพอสารคามทางคุณอีก
แม่นครับพ่อมันหลายคนเนาะพ่อ <laughs> เซียน
ครับผม ครับผม
เอานี่ก็ตามเป็นครั้งแรกเนาะครับพ่อ
FC ครับผม
เอาเป็นจั่งใดมาจั่งใดครับผมแนวทางตัวเลขของพ่อครับ
ที่ฟัง เอาลางก่อนมาครับ
เอา
จังจัง
ครับผมเอาที่ถนัดพ่อเลยครับ
ครับผม
ครับ
ล่าง
ครับพ่อ
บัดโค้งสุดท้ายจะมาตามบทเนาะครับ
ครับพ่อโค้งสุดท้ายจั่งบนก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ
เลขสี่เลขข้างล่างครับเลขติดล่างครับ
เลขติดล่างครับผม
ครับผม5 6 7 8ครับ
5 6 7 8ครับ
ครับผมนี่แหละ เดินยาวครับผม
โอ้อันนี้เดินยาวติพ่อติดล่าง
ครับผม
ต้องมีให้เห็นบ่ครับ
ครับ ครับผม
งวดก่อนเป็นจั่งใดครับพ่อ
หมดก้อน1 2 3 4ครับ
โอ้เข้าสี่แม่นบ่พ่อ
ครับเอา4
งวดนี้หามาอีกแล้วแม่นบ่พ่อ <laughs>
ครับผมมี5 6 7 8ครับผม4ตัว
โอ้หานี่เดินดีเนาะครับพ่อ
จับหลักสิบครับผม
จับหลักสิบล่างบ่พ่อ
ครับ0 2 5ครับ
0 2 5ครับผมหลักสิบล่างครับ
ครับผม เล่น0กับ2เหรอครับ
เด่น0กับ2ครับขีดเส้นใต้เลยเนาะพ่อ
ครับ
โอ้เซียนบรบือครับผม นี่แหละครับ
ครับผม
มีจับคู่ให้บ่ครับพ่อล่าง
จับคู่ให้ ที่จับอยู่3คู่ครับ
จับคู่3คู่เนาะพ่อ
ครับผม
ครับ
ตัวเน้นก็เอา7กับ8นะครับ7กับ8แต่ว่าที่จับคู่ให้3คู่ครับ
7 ครับพ่อ
เลขครับผมมาติดกับ7กับ 8เจ้า07ครับ
ครับ 07ครับ
27ครับ
27ครับผม
ครับผมแล้วก็57ครับ
57ครับ
ครับผมเอา3คู่เนี่ยครับ
3คู่นี้ครับผม
ครับผม
เน้นตัวใดครับพ่อ
เน้น07 27ครับผม
07กับ27ครับ
ครับ
ฝันบ่พ่อซุมื้อนี้ครับ
ฝัน เดี๋ยวนี้บ้านไหนฝันครับ
ช่วงนี้ทันฝัน
ครับผมครับผม
อาจจะฝัน
ก็เคยฝันดีอยู่เลยครับ
ครับพ่อเคยฝันดีฝันเข้านำดีเนาะพ่อ
ครับผม ตัวว่าคอยเขาแต่ว่าฝันเป็นปัญหานี่ที่เขาดีครับ
อ๋อ
ครับ
<chuckles>
ที่ได้เขาแต่ว่าฝันเป็นตัวเลขนี่ ตกไก่เลยครับ
โอ้ <chuckles>
เคยฝันเคยเห็นตัวไงน้ำเชี่ย
ครับ
ฝันได้6ตัวครับผม
โอ้ครับพ่อ
ฝันได้6ตัวหังบ่มียักตัวเลย
ห่างบ่มีจักตัวแต่ว่าคันฝันเป็นเรื่องเป็นราวบ่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขนี่
ครับผม
ถูกแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับฝันเป็นท่านบันทึกครับ
ต้องตีเอาดีอีกครั้งหนึ่งแม่นบ่พ่อ
ต้องได้ตีเอาครับ
โอ้ ต้องแม่นอีกบาดนี้ นี่แหละครับ เลขติดล่างกับเลข หลักสิบล่างนี่ก็เดินดีแม่นบ่พ่อ
ครับผมเดินดีครับ เดินมาที่8ที่9วันนี้แหละครับหลักสิบล่าง
โอ้ 8-9งวดแล้วแม่นบ่ครับพ่อ
ครับที่8ที่9ครับ
18 19ป๊าด
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
หลักสิบเฉพาะหลักสิบครับ
เฉพาะหลักสิบ
แต่ว่าเด่นตัวเด่นมัน7กับ8ตัวมาประกบนี่
อ๋อตัวมาประกบ
ก็เอาแต่7ตัวเดียวครับ
ครับพ่อ
ตัว7กับ8นี่ก็ยาวอยู่ครับ
ยาวคือกันแต่ว่าเอาเจ็ดมาจับดีกว่าเนาะพ่อ
ครับผมเอาตัว7ตัวเดียวครับ
ครับ
สี่ตัวนั่นก็เดินยาวครับเดิน ยาวอยู่ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
โค้งสุดท้ายอาจจะฝันก็ได้เนาะพ่อ
ครับผม
<laughs> ต้องรอลุ้นครับผม
รอลุ้นข้างบนน้ำครับ
ครับ ร้อนบ่พ่ออยู่บ้าน
โอ้อากาศร้อนครับ
อืม
ร้อนจัดเลยอะ
บุญบ้านมื้อใดล่ะพ่อ
บุญเอาบุญเขากี้ผ่านมาแล้วครับ
<laughs> อ๋อบุญข้าวจี่ ใหญ่บ่พ่ออยู่ทางพู้นครับ
มื้อนึงเพิ่นว่าเสียบุญนั่น ฉลอง อันบ่แม่นฉลองครับอันเป็นบุญทำบุญ หลวงปู่ที่ยุคเพิ่นเสียไปนะครับเพิ่นมรณภาพไป
อ๋อ ครับพ่อ เอ้า อูนำชัยก็ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับผมที่ให้แนวทางตัวเลขครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับโค้งสุดท้ายที่มาเอาตัววิ่งตัวเดียวนะครับ
วิ่งตัวเดียวแม่นบ่ครับพ่อโค้งสุดท้าย
ครับผมเป็นบนเป็นล่างครับ
บนล่างเลยเนาะพ่อวิ่ง
ครับผมงวดที่ผ่านมา มันก็เข้ามา33งวดแล้วครับ
โอ้
ตัววิ่งเนี่ย
ครับผม
ครับผม
เอ้าอูนำชัยก็
งวดที่
มีแนวทาง
ครับ
รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ครับให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับให้โชคให้หมานครับผม
ครับผมมีหยังฝาก FC บ่ครับพ่อท้ายคลิปนี้ครับ
ครับผมก็มาลงช่องนี้ช่องแรกนะครับ
ครับพ่อ
ครับหวังว่าก็คงที่เขานะครับวันนี้
ครับพ่อสาธุครับ
ให้ FC โชคๆกันหมานทุกผู้ทุกคนครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับอูนำชัยก็ติดตามเซียนบรบือนะครับผมเพิ่นก็ให้เลขล่างอย่างเดียวเด้อครับเดี๋ยวค่อยไปตามโค้งสุดท้ายครับอาจจะมีที่เด็ดครับให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมได้รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับ ก็ กดติดอูนำชัยเอาไว้เด้อครับผมจะพยายาม ทำหน้าที่ให้ดีแล้วก็หาแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ ก็ ขอบคุณเซียนบรบือนะครับที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำชัยครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง คอมเมนต์บอกสอนอูนำชัยครับอูนำชัยจะเอาไปปรับปรุงเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอาครับท้ายคลิปนี้ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับผมอยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำๆรวยๆครับ นี่ครับพ่อใหญ่ก็เอาแนวกิน ไปเฮียนงานมาครับผมได้แนวกินมาส่งครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ให้โชคๆมั่นๆครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ